บนสูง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 เลยสูงเอ้า นิ่ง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 เอานิ่ง โน่นอยู่โน่นเห็นไหมนะ
ไทยสังคมอยู่แมนบออยู่
ตรงนี้ครับ
สายการบินไทย
ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวลูกค่อยๆเคี้ยว หนูเสกกินแบบมีมารยาทมากลูก ค่อยๆเคี้ยวแล้วคนนั้นใครอ่ะลูก
อันนั้นธันวา
ธันวาเป็นของลูกเหมือนกัน
ของลูกชาย
ธันวาอายุเท่าไหร่
ห้า
อ๋อห้าขวบเองเหรอ
ทำห้าห้าห้าหกเจ็ดขวบแล้วครับ
เจ็ดขวบก็ยังเป็นช้างเด็กนะ
ใช่ครับ สมหวังสมหวังมายัง สมหวัง สมหวังอยู่ไหม จะให้พาเอาอาหารไปให้
เป็นเป็นตัวไหนตัวลูกตัวลูกสิ
เป็นตัวที่จาพนมขี่
เชิญค่ะ
ที่ตามหาช้าง
ยกหน่อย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 
บนสูงลูกบนสูง
สูง
ใช่ครับ
จาพนมเหรอ
ใช่ครับตัวนี้ที่เล่นที่จาพนม
เข้าใจค่ะไม่
ท่านี้ด้วยค่ะ
ทำช้าง นึกว่าคุณทำไม
คุณทำไม
แล้วตัวไหนที่ไปเล่นพระนเรศวร
ได้ยังไง
เล่นพระนเรศวรนี้มันจะเป็นของ ของท่านมุ้ยที่ติดต่อไว้แต่ของผมผมไปเล่นเฉพาะตัวอย่าง
อ๋อตัวอย่าง
นี่ หมอท่านมุ้ยเนี่ย
ภาคเดียวไปภาคเดียวไม่มีช้าง
หมอท่านมุ้ย
ส่วนมากก็จะเป็นของท่านผู้ใหญ่ประกิตที่ไปอยู่ตรงนั้นประจำ
แต่ปกติ
ครับชัดเสียงแจ๋ว
ไม่ได้อยู่ครับเพิ่งวันนี้วันแรก แต่ถ้ากลางคืนไปอยู่แต่นี้พอดียังไม่ได้ย้ายก็คือโน่นนั่นนี่ไปมา ครับพอดีแดดมันก็ไม่ค่อยร้อนด้วย
วันนี้บอก
เดียว
สว่าง
ครับ
เอ๋ยืนตรงนี้นะเอ๋ไม่ยืน
เสือเสือจะกลับไวไหม พอดี ท่านอยากจะไปที่ศูนย์คดด้วยนำทางท่านไปได้ไหม
ได้ได้ครับ
ครับ พอดีผมนี่ยังไม่ได้เอาช้างเข้าบ้านเข้าอะไรเลย
ไม่บุหมาไปทำเรื่อง
ไม่ไปแล้วเหรอครับ
ไม่ไม่ได้จะไปศูนย์โค้ชนี่แล้ว
ไม่ไปแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้จะไปค่ะไม่ได้
ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้จะไปค่ะไม่ได้จะไปศูนย์โค้ช
ท่านก็ต้องบอก
ลุงเหมาทำทำงานไปค่ะโอเคมากวนลุงเหมาข้างนี้
ไม่ครับขอบพระคุณมากมากเลยคุณแม่ขอบคุณจริงๆครับ
ให้กำลังใจนะคะ
ไม่เคยเห็นได้ยินแต่ชื่อมานานแล้ว
ให้กำลังใจลุงเหมา
ได้เห็นแล้ว
มันได้ยืนกับน้อง
ได้เลยครับ
อันนี้หน่อย
ลุงเหมาด้วยได้ได้
บนสูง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 เลยสูงเอ้า นิ่ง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 เอานิ่ง โน่นอยู่โน่นเห็นไหมนะ เอ้า
โอเคลุงเหมาขอบคุณมากค่ะให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณครับอย่างนี้ต้องเดินต้องสู้ต่อไปแล้วครับมีแต่คนให้กำลังใจ
ค่ะกำลังใจเพียบเลยเต็มเมืองเต็มเมืองเลย
ต้องสู้แล้วอย่างนี้
ตะลูตะลู
ตูลู บ๊ายบายนะลูก
ตัวโลอายุเท่าไหร่คะ
ถ้าตามตั๋วนี่สามสิบสองครับ
อ๋อ
ตูลูเนี่ยเหรอคะสามสิบ
ครับใช่ครับผม
แต่ตูลูเขาหน้าตาน่ารักดีนะคะ
น่ารักรูปร่างก็น่ารักหล่อเตี้ย โอเคค่ะ
มุตู้ดีอ่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณลุง
ครับผมขอบคุณมากมากๆครับขอบคุณ
บ๊ายบายตูลูลูกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อะไรนะ
ถ่ายรูปกลับครับ ระวังครับระวังครับระวังครับ
ค่ะไม่เป็นไรอ่านะคะ
เอาคนพื้นที่ครับนั่นแหละ
นะคะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นภาพนะคะ
ตูลูด้วย ขอบคุณนะคะ
ครับก่อนลูกค้าก่อนช่วย
มีเสียง sound effect บ๊ายบายนะตูลู
ๆบ๊ายบายบ๊ายบายคุณแม่ก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอเสียงด้วย
โอ้ไม่ได้กล้าขนาดนั้นหรอกครับแม่แม่ครับ ก็ภารกิจคงเยอะครับผมต้องไปตาม ต้องตามไปดูน้องอีก
ตูลูสามสิบกว่า
อยากชวนอยู่
ครับผมขอบคุณครับขอให้เดินทางปลอดภัย
<laughs> ก็เสร็จแล้วนะพอดี ถ้านั่งเจ้าบ้าโชนี่อะไรนะ ไม่ทันรถอีพ่อเสือ ตูลูสอะไรตูลูส พูดแต่เขามาไวนะแป๊บเดียวถึงแล้ว เราก็จะกลับเหมือนกันแหละให้ได้สักสิบนาทีก่อน เพราะว่าจะพาคุณแม่ไปกินข้าวน้ำหมาก รถน้ำหมากก็ทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ แม่หิวข้าวยังครับ
นิดหน่อย
นี่ว่าจะพาไปนั่นไปนี่ในวันนี้ มันอย่างเงี้ยแหละหน้างานเป็นเงี้ยมันไปไม่รู้เรื่องเลย
ไปไปไปไม่ไม่พ้นบ้านช้างละ ไม่พ้นหมู่บ้านช้างกำลังยืนเปรียบเทียบ
คนละทรงครับคนละทรง
ไม่กับก้อนนี้
งานี่แหลมมากครับงา วันนี้มาสุรินทร์แกเดินสายเพื่อช้างจริง พายคำน้อยที่ไหนเนาะ ย่าจากมัดเสือ คุณแม่น่ารักเข้าใจหน้างานคนชอบช้าง บนบ้านช้างก็มีความสุขเนาะ ใช่ครับ เป็นยัง นี่
ควันสำรอง อ้าว อ้าว
เออ
เดี๋ยวแกจะพาตูลูเดิน
อ้าว อ่า
เดี๋ยวแกจะพาตูลูไปเดินไปอาบน้ำ
เออ ทองคำเดินดีกว่า ไม่ถึงตู้รู้หรอก บัวก็อ้วนอย่างเงี้ยแหละครับอ้วน
มือถือแบตสำรองนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ พอดี แบตทั้งโทรศัพท์ทั้งไม้กันสั่น
หน้าหน้าหน้ามันแบบ หน้าช้างอะนะ หน้าช้างช้างหน้าช้างป่าไหม หน้าช้างป่า
ผมผมปื้ยครับผม ดีใจกับ ผมด้วยนะครับผม
สังคม
คนจะไปคนนี้ มึงบ้านสังคม
กำลังไปอยู่บ่
ไปเมื่อกี้ดิ
เอ้าก็ว่าหันเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้ไป
ไปมาคุณไป
ไม่ไปแล้วเพิ่นอาจจะคิดว่า
อ๋อศูนย์คน
บ่ได้ศูนย์อยู่นำกัน
อ๋อศูนย์มันบ่ได้อยู่นำกันอ๋อ อยู่ไม่บ้านพายสังคมอยู่อะนี่
ไทยบ้านไปเป็น
อยู่บ้านไอ้นี่
หมา
พายสังคมอยู่แมนบออยู่
ขออนุญาตตรงนี้นะครับจะเอาช้างมัดตรงนี้ครับ
สายการบินไทย อยู่สายการบินไทย อ๋อจะผูกตรงนี้
เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยอ้วนเหมือนกันนะ ไปเราดูแม่พันธุ์ที่คลอดด้วยนะควาเลนครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมมีเวลา
บ้านบ้านหนองบัวเด้ ก่อนไอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
สร้อยนะ
ซอยนั่นแหละ
ข้างใน
ที่มันเออเลี้ยวขวานะ ก่อนของร้านก๋วยเตี๋ยวเลี้ยวขวา
ไปถ่ายให้ดูนะครับผมเนาะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปให้ช้างกินน้ำเลย ไม่ถ่าย อันนี้แน่นอนครับผม ไม่ได้เข้าไปหรือเปล่าถ้าเห็นไหมก็ ไปลุ้น ที่เป็นจะคลอดเองแล้ว
ร้อนร้อนมันร้อน
นู่นนู่นควายที่ไหน ไม่แอบว่ามุด
เออ นี่แหละพี่น้องอยู่คนเดียว ทำทุกอย่าง คือคนอื่นอยากช่วยอยู่แต่ว่าจับไม่ได้นะครับ วาวานี่ก็จับไม่ได้นะ
จ้าลูกครับ
เอาช้างเข้าร่ม หนา
แต่หุ่นก็เหมือน
ไม่ตอนแรกคิดว่าแซมสูงกว่าไม่ใช่ตัวเท่ากันเลยเท่าพ่อเลย
ก็จะแต่หุ่นก็ ยาวเหมือนกัน
ดูสูง
เท่ากันยืนยืนเทียบกันเท่ากัน
หน้าคล้ายกันด้วยนะเนี่ย
หน้าก็ไอ้ไอ้ไอ้นั่นแหละ แซมอะไรนี่
เออ
เสือคุกกี้ว่าเสือไทยไทยคุกกี้
สิงห์ไทยอยู่
โอ้สิงห์ไทยอยู่ครับผม
แต่เขาไล่ในตอน
โอเคนะใช่ครับ
ครับ จะเอาอะไร
คุณแม่โยนเหรอคุณแม่ สัก เป็นคนเป็นคนหัวเหม่ง เหม่งวาสนา
โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ไหนไป
คุณได้เพิ่นถืออยู่ เมียนเมีย พ่อเล่นถืออยู่
เอ้า
มาพอดี
เอาพอดีมาพอดีมาเอาไปเอาเองเร็ว
คุณหนูนาไปแล้วนะครับไปแล้วไปดูพายสังคม พานตะลูมาแล้วครับผมเดินมาแล้วครับ
ไม่ครับ
ก็รีไปดูช่วงต้นคลิปได้นะฮะ สิงยอมแพ้ปุกกี้แล้วอ้าว พี่วางสัน
ใช้ท่านโอกหรือบ่
สิงยอมแพ้แล้ว
ท่านโอกหรือบ่สัตว์
โมโหแล้ว
ท่านโอกก็ไม่เขาจะฟักมาใหม่บ่ เลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน
ยังไง
ที่ ที่ปุกกี้ที่บัว
ปุกกี้ตัวที่คราวที่แล้วออกลูกตายใช่ไหมที่โดนฟ้าผ่า
ใช่ใช่ครับ
ถึงเป็นช่างของพญายเป็นบ่
ไม่ใช่ไหน
ในบ้านหนองบัวบ่เป็นบ่
นาจานาจา
ฮะ
นาจาแมนมั้ง
ว่าปุกกี้ที่เขาซื้อได้มันไหม
ปุกกี้ที่ว่ามันออกลูกตายอ่ะนี่
ที่ซื้อคนซื้อน้ำช่างแฝดเป็นบ่ แม่นบ่
โมโห
ที่คนซื้อน้ำช่างแฝดเอ๊ะตอนนั้นไหมแม่นบ่แล้วคนลูกคนนั้นไหมเขาลูกเสียนั่นบ่
เออนั่นแหละ
เออแม่นบ่ยังบ่
ออกลูกเหรอ
ลูกตายไหมตอนนั้นมันบ่
มันท้องอีกแล้วออกเหรอ
เออนั่นแหละ
น้องปุกกี้มีข้อสักทีไหมครับน้องปุกกี้
ไม่อยู่แล้วอยู่ไหน อาหารอยู่ข้างหน้าเนาะ
ภาพชัดมากๆค่ะครับผม จะไปในตัวเมืองยังไม่ได้ไปเลยฮะนี่
โอ้ เห็นจะโทรมาอยู่งั้นจะไม่ได้รับ เขาก็ว่านัดบ่ายโมงนอนตื่นเด้มาขึ้นมาดิ ก็เพิ่นมาจังซั่นเด้ พอจะเว้ากันแล้วข้าวเดียว โทรหาพด เดียวกันกับโทรหาเจ้าแล้วว่า มันไม่นอนเรื่องห้าสิบตอนไหน แต่เป็นมาสายมือมาน้ำเขา